สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันใน ShiroTsuba Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีข่าวใหม่อัปเดตนะครับ ซึ่งเป็นข่าวที่น่าสนใจมากนะครับ มันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวันนี้หน้าต่างเกมของเราเนี่ย ไม่ใช่หน้าต่างเกมต้องบอกว่าเป็นหน้าต่างในการ เอ่อทักทาย นะ เปลี่ยนไปนะครับ ปกติจะเป็นหน้าต่างเกมหน้าต่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบปกติผมก็เริ่มอัดเกมไปเลยไง แต่ว่าวันนี้ครับมันเป็นเกี่ยวกับข่าวสาร ซึ่งเป็น จะบอกว่าเป็นข่าวสารดีไหมอ่ะ มันเหมือนกับว่าเป็น เอ่อ ต้องใช้คำว่าเป็นข่าวหลุดอะครับ เป็นลักษณะของข่าวหลุดซะมากกว่านะ เป็นข้อมูลที่ได้มาจากการ เอ่อ ปล่อยข่าวนะครับ มันเป็นเหมือน จะว่าไงดีอะ กลัวใช้คำไม่ถูกฮะ คือ ทางเพจของ Seven Knights for Kakao อะครับ เอ่อ Seven Knights for Kakao Official เอ่อ เป็นคนปล่อยข่าวหลุดนี้ออกมาเองนะครับ นั่นแหละนะ ก็คือ จากการอัปเดตครั้งก่อนหน้านี้ครับ เป็นการอัปเดตชุด costume ใหม่ของ Seven Knights ถูกไหมเอ่อ เป็นการอัปเดตชุด costume ครบรอบ สาม ปีนะครับ แล้วก็มีการ remake skill ต่างๆของ Seven Knights เนี่ยทุกตัวเลยนะ เว้นแต่เดโลนนะครับ เพราะว่าเดโลนเนี่ยเอ่อออกจากกลุ่ม Seven Knights ไปแล้ว แล้วก็ไปเข้ากลุ่มของ Dark Knight นะครับ โอเค เอ่อสำหรับ เราต้องลองมาดูชุด costume กันก่อน เนี่ยครับ ชุด costume ของ Seven Knights เนี่ย ที่ครบรอบ สาม ปีนะครับ ก็จะมีชุดนี้ก็คือเป็นชุดของลูดี้ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดของเจฟใช่ไหมครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดของ เอ่อคริส ส่วนชุดนี้ก็คือชุดของไอรีนนะครับ อันนี้ก็ลาเชล แล้วก็นี่ก็คือสไปซ์นะครับ โอเคครับ จากการที่เราดูเนี่ย เราก็จะรู้ว่าชุด costume ที่เข้ามาใน patch ก่อนเนี่ย มันเข้ามาแค่ หก ตัว ถูกไหมครับ เข้ามาแค่ หก ตัว แต่ขึ้นชื่อว่า Seven Knights อ่ะ ก็ Seven Knights แต่พอเดโลนออกไปแล้วจะเป็น Seven Knights ได้ยังไง ในเมื่อมีแค่ หก คนใช่ไหม ดังนั้น ตอนนี้ครับ มีข่าวหลุดออกมาเป็นข่าวที่แบบ ทำให้วงการของอาจจะทำให้ต้องใช้คำว่าอาจจะนะ อาจจะทำให้วงการของ Seven Knights เนี่ย สั่นสะเทือนกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือเรามาดูภาพนี้นะครับ นี่ครับ อ่า เห็นจุดที่แตกต่างก็ น่าสังเกตไหม ตรงนี้ครับ ตรงช่องโปรไฟล์ แล้วก็ เอ่อ ตัวละครทางด้านซ้ายมือสุดนะครับ ตัวละครเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดที่ออกที่ผมได้ยินข่าวมานะครับ คือนางชื่อว่าวานิสซ่านะครับ ตัวนี้นะ ก็ จากข่าวหลุดเนี่ย เขาบอกว่าจะเป็น Seven Knights ตัวใหม่ อ่า เป็น Seven Knights ตัวใหม่ที่เข้ามาแล้วแทนตำแหน่งของเดโลนนะครับ โอเค เราลองมานับตัวละครในภาพนี้กันก่อนครับ เอ่อ ทางด้านขวามือสุดเนี่ย ก็จะเป็นลาเชลใช่ไหมหมวกสูงๆอย่างเงี้ย ลาเชลแน่นอนใช่ไหมโอเคครับ ถัดจากลาเชลมาเนี่ย ก็จะเป็นคริสนะครับ นี่นะ คริส แล้วก็ถัดจากคริสมาครับ จะเป็นไอรีน โอเคนะ แล้วก็เป็นเจฟครับ นี่ เอ่อ แล้วก็อันนี้ก็สไปซ์นะ นี่ครับ สไปซ์ แล้วก็นี่ก็จะเป็น เอ่อ ลูดี้นะ โอเคครับ หลังจากนั้นอ่ะ พอเราเทียบกับภาพแรก นี่นะครับ หกตัวละครใช่ไหม ภาพที่สองครับ เรามานับกัน ลูดี้หนึ่ง อ่า สไปซ์สอง เจฟสาม อ่ะ ไอรีนสี่ คริสห้า ลาเชลหก เรียบร้อยครับ หกตัวละครที่ เอ่อ นำชุด costume ใหม่เข้ามาในครบรอบสามปีนะครับ แต่ว่าตัวละครทางซ้ายมือสุดเนี่ย เขาคือใครล่ะ อ่ะ ใช่ไหม หลายๆคนก็จะเริ่มสงสัยกันว่า เขาคือใคร เขาเป็น Seven Knights ตัวใหม่จริงๆเหรอ เขาเป็นคนที่จะมาแทนที่เดโลนใช่ไหม แล้วเขาจะเข้ามาเมื่อไหร่ เขาจะมีความสามารถอะไร เขาจะสามารถเอาไปลงไหนได้บ้าง ตัวละครจะสวยไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ เออ แล้วจะมีชุด costume ครบรอบสามปีเหมือนเพื่อนๆของเขาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตอบได้คำเดียวว่าต้องรอข่าวสารมากันอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มันเป็นเพียงแค่ข่าวหลุดครับ เรายังไม่รู้เลยว่าไอ้ข่าวเนี่ยมันเป็นข่าวโคมลอยไง มันเป็นข่าวที่แบบประมาณว่า เอ้ย ลอยๆขึ้นมาเฉยๆว่า เนี่ยมันเป็นตัวละครใหม่หรือเปล่า มันเป็นภาพที่หลุดออกจาก Official ของ Seven Knights for Kakao จริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ภาพ FanArt หรือว่าเป็นแค่ภาพที่เขาวาดขึ้นมาเล่นๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่สามารถชี้แจงแล้วก็ เอ่อ ฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันเป็น Seven Knights ตัวใหม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกไม่ได้อย่างนั้นครับ เพราะว่าถ้าเกิดข่าวสารมันผิดพลาดขึ้นมา ผมจะเป็นคนถูกต่อว่าถูกปะเออ ดังนั้นเราก็ต้องรอข่าวสารกันต่อไปครับ ก็คือต้องบอกว่าคลิปเนี้ยที่เอาออกมาคือการมโนกันล้วนๆว่า เฮ้ย อันเนี้ยคือ Seven Knights ตัวใหม่หรือเปล่า อ่ะ ใช่ไหม โอเคครับ ถ้าเกิดมันเป็น Seven Knights ตัวใหม่จริงๆอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะ เพราะว่าดูจากสภาพแล้ว หนึ่งคือชื่อ ชื่อคือวาเนสซ่า ก็น่าจะเป็นชื่อผู้หญิงแล้วถูกไหม แล้วก็ดูจากทรงผมหน้าตา ดูจากดวงตาครับ เนี่ยดวงตาผู้หญิงมากอะมีขนตาด้วย เออ นั่นแหละครับ แต่ว่าใครจะไปรู้มันอาจจะเหมือนกับไอ้สองพี่น้อง Dark Knight ก็ได้ ไอ้บลัน บลันกับรัสเซลอะไรอะนะ เออ อาจจะเป็นสองพี่น้องเหมือนสองพี่น้องนั่นก็ได้เป็นแบบสาวดุนอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ เราก็ไม่สามารถบอกได้ใช่ไหม ก็ต้องรอข่าวสารต่อไปครับ ซึ่งผมคิดว่านะ มัน อีกไม่นานหรอกครับ มันก็น่าจะมีการชี้แจงข่าวสารจากทาง Official ของ Seven Knights for Kakao ออกมาครับ เพราะว่ามันมีภาพหลุดอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ต้องมีคนประโคมข่าวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันก็ต้องแบบเป็นข่าวขึ้นมาแบบทำให้ทาง Official เขาออกมาชี้แจงจนได้นะครับ นั่นนะ โอเคครับ แล้วก็ เอ่อ ผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ โอเคครับ ก็คือ หลังจากอัปเดต เอ่อ ครบรอบ สาม ปีเสร็จแล้วอ่ะ ผมว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์จาก Seven Knights for Kakao ที่แบบเอาตัวละครเนี้ยเข้ามา อ่า ต้องบอกว่ามันเป็น เขาเรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้นะ ไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะเอาเข้ามานะครับ ต้องบอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะเอาเข้ามา อ่า ซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่า เฮ้ย <laughs> อันนี้เป็นภาพ fan art หรือเปล่าวะ ถ้าเกิดเป็นภาพ fan art ขึ้นมานี่เป็นเรื่องเลยนะ ผมเอาข่าวมา มาเป็นอย่างนี้นะ โอเคครับ ก็ประมาณนั้นแหละ ก็ อืม ต้องมาถาม เราลองมาวิเคราะห์กันเล่นๆดีกว่าครับว่า ถ้าเกิดวาเนสซ่าเนี่ยเข้ามาจริงๆ นางจะชื่อว่าวาเนสซ่าจริงๆหรือเปล่า แล้ววาเนสซ่ามีความหมายว่าอะไร อ่ะ เราไปหาความหมายกันดูได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดนางเข้ามานางจะเป็นสายอะไร แอะ ใช่ไหม เพราะว่าเดโลนที่ออกไปอ่ะ เขาเป็นสายโจมตี สาย สายไอ้ธาตุไฟอ่ะ เออ นั่นแหละ เขาเป็นสายโจมตี แต่ว่าถ้าวาเนสซ่าเข้ามา เออ นางจะเป็นสายอะไร เพราะว่า เอ่อ จากข่าวครั้งก่อนหน้านี้ครับ ที่ ถ้าใครเข้าไปในเกม Seven Knights for Kakao ตอนเนี้ย จะสามารถกดเข้าไปดูที่สมุดภาพตัวละครได้ครับ แล้วก็เข้าไปที่สมุดภาพ เอ่อ ตัวละครพิเศษ เอ่อ ที่ Seven Knights นะครับ แล้วก็ไปดูตัว Awake ของ Seven Knights ครับ มันจะเรียงกันอยู่ด้านล่าง มันจะเริ่มต้นจากคริส แล้วก็สไปซ์ แล้วก็ไอรีน ใช่ไหม แล้วใบที่สี่เนี่ย มันจะเป็นการ์ดเหมือนกับเวลาเราเปิดการ์ดอะครับ มันจะได้แบบ เฮ้ย พอเปิดการ์ดเสร็จปุ๊บ มันได้สีดาวใช่ปะ เออ มันก็จะเป็นพื้นหลังแบบสีแดงๆอะนะ มันไม่ใช่แบบพื้นพื้นหลังดำเมี่ยมอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะเป็นพื้นหลังแบบสีแดงๆทองๆอะแหละ แล้วก็ถ้าคุณกดเข้าไปในภาพตรงไอ้การ์ดใบนั้นอะ มันจะขึ้นเป็นนาฬิกาทรายมาครับ เออ พอมันขึ้นเป็นนาฬิกาทรายมาเสร็จปุ๊บอะ มันก็มีคนมโนอีก เอ้ย อย่าใช้คำว่ามโน ต้องใช้คำว่าจินตนาการล้ำเลิศ เออ ต้องใช้คำว่าจินตนาการล้ำเลิศอะไรอย่างงี้ เออ คิดว่า เฮ้ย วาเนสซ่าเข้ามา เออว่ะ ในกลุ่ม Seven Knights ยังไม่มีตัวเวทเลย เออ ถูกไหมครับ ในกลุ่ม Seven Knights ยังไม่มีตัวเวทเลยนะ อ่า แล้วถ้าเกิดวาเนสซ่าเข้ามา มีนาฬิกาทรายเป็นอาวุธล่ะ อ่า นะ เริ่มมีคนคิดต่างครับว่า เอ้ย นาฬิกาทรายที่ loading ขึ้นมาจะไม่ใช่ไอคอนธรรมดา แต่จะเป็นอาวุธของวาเนสซ่าครับ นะ อ่า แล้วถ้าเกิด วาเนสซ่าเป็นตัวเวท อ่า แล้วมีความสามารถในการ พี วี พี ช่วยเพื่อนใน พี วี พี buff พี วี พี อะไรต่างๆเงี้ยครับ ทีมเวทอาจจะ กลับมาอีกครั้งแบบทีมตอนมันไม่ใช่ มันไม่เชิงว่ากลับมาอีกครั้ง เพราะตอนนี้ทีมเวทมันก็ยังรุ่งโรจน์อยู่ใช่ไหม แต่ว่ามันอาจจะไป buff ให้ทีมเวทที่แบบดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ อ่านะ ประมาณนั้น เพราะว่า อ่ะ เราลองมาวิเคราะห์กันเล่นๆว่า อ่ะ ลูดี้ ลูดี้เป็นธาตุดินครับ เป็นใช้ธาตุดินในการ เอ่อ อัปเกรดตัวละคร หรือก็คือเป็นสายป้องกันใช่ไหม สาย defense อ่ะ ป้องกันเลย เออ ถึก ถึกมาก แต่ตีไม่แรง เออ ถึกมาก เลือดเยอะมาก นั่นแหละ ต่อไปครับ สไปซ์ สไปซ์เป็นสายอะไรครับ สไปซ์เป็นสาย balance เป็นสายที่ เอ่อ ตีก็แรง แรงอยู่ ระดับหนึ่ง เกราะก็เยอะ อ่ะ ถึกก็ถึกอยู่ อ่ะ โอเคครับ สไปซ์เป็นสาย balance อ่ะ เจฟล่ะ เจฟเป็นสายอะไร เจฟก็เป็นสาย balance ครับ เจฟก็เป็นสาย balance เหมือนกับสไปซ์เลย เนี่ยครับ เห็นไหม สอง balance แล้วนะ สอง balance หนึ่งถึกนะ โอเค ต่อไป ไอรีนครับ ไอรีนเป็นสายอะไร ไอรีนเป็นสายโจมตีครับ เป็น ใช้ธาตุไฟอ่ะ เหมือนกับเดโลนนะครับ เป็นสายโจมตี ซึ่งจะโจมตีแรงมาก แต่จะอาจจะบางนะ โอเคครับ แต่ว่าพอ awake มาก็ไม่ได้บางอะไรหรอก ก็นางก็ยืนได้ยืนได้นานอยู่ <laughs> โอเคครับ อ่า ต่อไปคือคริส คริสเนี่ยครับ คริสก็เป็นสาย balance แหละ คริสก็เป็นสาย balance ซึ่งสาย balance ก็อย่างอย่างที่ว่าครับ เออ สไปซ์ คริส เอ่อ เจฟ สไปซ์ คริส เจฟ ใช่ไหม เออ ก็เป็นสาย balance ครับ อ่ะ ต่อไป ลาเชล ลาเชลก็ยัง balance แหม ลาเชล balance ปะวะ น่า เออ ใช่ครับ บาลา ลาเชลน่าจะ balance ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมคงไม่ได้ ลาเชลคงไม่ใช่สายโจมตีใช่ไหม ผมไม่แน่ใจอะ แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดคือสาย balance นะครับ สำหรับลาเชลนะ ก็เนี่ยครับ อย่างที่ว่า พอทุกคนเห็นแล้วอ่ะ ก็จะเห็นว่า เฮ้ย เนี่ย ในตัวละครทั้งหมดเนี่ย อ่ะ สายถึกมีไหม อ่ะ ธาตุดิน มี อ่ะ สาย balance มีไหม เกือบจะทั้ง Seven Knights เกือบทั้งหมดอะครับ เกือบจะเป็นสาย balance หมดเลย เออ นั่นแหละ สายโจมตีมีไหม มีครับ ตอนนี้ที่ขาดนะ ที่ขาดนะครับ มีสองสายคือสายเวท ใช่ไหม สายเวทที่ใช้ธาตุน้ำในการอัปเกรดอะครับ กับ เอ่อ healer อ่า healer ซึ่งใช้ธาตุแสงในการอัปเกรด ซึ่งเนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าวาเนสซ่าเข้ามาเนี่ย มันจะเป็น ตัวละครที่เป็นลักษณะของสายเวทหรือเปล่า หรือสาย healer หรือเปล่า อะไรเงี้ยครับ เราก็ไม่สามารถบอกได้ใช่ไหม ต้องบอกว่าเรายังไม่รู้เลยว่า นางจะเข้ามาจริงๆหรือเปล่า เออ นั่นแหละ แต่ถ้าเข้ามาผมลุ้นให้เป็นสองสายนี้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นการพลิกโฉมครั้งใหม่ของ Seven Knights เพราะว่า Seven Knights ไม่เคยมีตัวละครแบบสายพวกนี้อยู่ในกลุ่มไง เออ แต่เหตุผลที่ผมไม่ตีไปทาง healer มาก เพราะว่าเอ่อกลุ่มสมาพันธ์ที่เอ่ออยู่กับ Seven Knights อะครับ ที่ร่วมมือกับ Seven Knights ครับ มีตัวละครที่ถือตะเกียงอะผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรที่ถือตะเกียงเป็นผู้ส่งวิญญาณนะครับ ที่เข้ามาใหม่เป็นตัวละครใหม่นะครับ ก่อนก่อนสฟีน่าจะมา เออ นั่นแหละ ตัวนั้นเป็น healer ไปแล้วไง ดังนั้นผมคิดว่า เฮ้ย มันมีโอกาสที่จะเป็นสายเวทมากกว่า อ่า นะ แต่เราก็ต้องรอดูต่อไป อันนี้เป็นแค่ข้อสันนิษฐานของผมนะครับ ว่านางอาจจะเข้ามาในลักษณะแบบนี้ อ่า แล้วถ้าเข้ามาจริงๆอ่ะ เราก็ต้องมานั่งตั้งตารอคอยกันดูว่า นางจะมาพลิกโฉม Seven Knights ไปในทิศทางไหนนะ เพราะว่านางอาจจะมี skill ที่แบบพิเศษมาก หรือว่าเปิดการ์ดแพ็กการ์ดแบบหายากมาก หายากกว่ายอนฮีอะไรเงี้ย เออ ผมก็ไม่รู้ไง นั่นแหละ แต่ถ้าเข้ามาจริงๆ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือมันมีมันต้องมีเนื้อเรื่องใหม่ออกมาให้อ่านใช่ไหมมันต้องมีตัวละครแบบดูจากภาพก็รู้แล้วอ่ะมันต้องน่ารักอ่ะ ไม่ใช่ว่าบอกน่ารักเสร็จปุ๊บพอเข้ามาผู้ชายนี่คือแบบช็อกเลยนะ ช็อกแบบ ฮะ คลิปนี้กูบอกน่ารัก โอ้ my goodness อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นแหละครับ ก็ เอาเป็นว่าเรามาคอยดูข่าวสารเพิ่มเติมหลังจากนี้กันว่าเนี่ย ข่าวสารที่จะออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง ทาง Seven Knights for Kakao Official เนี่ยเขาจะออกมาชี้แจงหรือเปล่า แล้วก็ คือต้องบอกว่าต้องติดตามข่าวสารนะครับ อืม นั่นแหละ เพราะว่าเกมนี้มันก็อย่างที่ว่าว่า Seven Knights for Kakao อ่ะ มันเป็นเกมเกาหลี เออ ซึ่งมันเป็นภาษาเกาหลีอ่ะ เออ ถ้าใครแบบไม่ได้เก่งเกาหลีก็ต้องรอฟังแปลใช่ป่ะ ต้องรอฟังแปล ต้องรออ่าน อ่านไอแปลในกลุ่มอะครับ ที่เขาแปลออกมา เออ นั่นแหละ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าสมมติว่ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมหรือว่าออกมาใหม่เนี่ย ผมก็จะพยายามอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะ โอเคครับ ดังนั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ